เห็นหน้าไหม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ
เห็นแต่หน้าลิง
เราอยู่ที่นะคะ บึงละหานนานะคะ ฝั่งทางด้านทิศเหนือนะคะ
อะไรลอยมาน่ะ
ฝั่งทางด้านทิศเหนือของบึงละหานนานะคะ
อะไรน่ะลอยมา
ที่เขาเรียกว่าตาน้ำละหานนาหรือว่าท่าใหญ่นะคะนะคะบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ พา FC มาดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าฝั่งทิศเหนือนะคะ ตาน้ำตรงบ้านละหานนานะคะ แล้วก็ตรงนั้นอาจจะเป็นศาลเจ้าพ่ออุปฮาตนะคะศาลเก่านะคะ ตรงนั้นนะคะ จะเรียกว่าท่าใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ แล้วก็ตรงที่น้องเสียชีวิตนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะนู่นตรงนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นขาวๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่น้องเสียชีวิตตรงนั้นเรียกว่าฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็ยังอยู่เขตขอนแก่นอยู่นะคะ ติดกับแม่น้ำชีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยตอนที่เขาขุดลอกอ่ะเขาจะขุดเนี่ยเฉพาะที่เห็นเป็นน้ำใสตรงเนี้ยคือพื้นใหม่ทั้งหมดเลยคือลึกมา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 กเลยนะคะนะคะ แล้วก็ตรงป่าบัวเขียวๆตรงนั้นอ่ะก็จะเป็นพื้นเดิมทั้งหมดนะคะ ก็คือไม่ลึกนะคะ อาจจะลึกเป็นบางส่วนบางมุม แต่โดยพื้นรวมแล้วก็คือไม่ลึกนะคะ ขอบรอบหนองก็คือลึกทั้งหมดเหมือนที่เราเคยลงให้ดูนะคะ ที่พูดไปในคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนั้นอ่ะคือด้านทิศใต้นะคะ ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตกฝั่งแก้งสนามนางนะคะเนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ